สานามยู่คาเข้าตู้ไปแล้วกูได้ยีนแล้วเจ็ดแปดกูไม่ได้ดับเลขกูจะรู้อะไอบางถั่วมังกรนเี่บอกกำลังไปว่ะไม่มีบอม,มังกร อุ้ยเฮียทำเฮียไม่เคยได้ต้องให้ถึงมือกูตลอดไม่ใช่ก็ต้องหายสองดิมึงใจเย็นดีดูไหมอะไรดูว่าดูเฮียอะไรอ่ะ ค่ายเมื่อก่อนามากกังกรจะตายมีข้าวกินโอยี่เด็กต้กนมึงรวยมากมั้งกูไม่ได้รวยกูม,มีข้าวกินตลอดเฉยอเฮียชอบบูลลี่คนอื่นไอ้สัตว์สังคมไม่เจริญเพราะมีคนอย่างมึงเนี่ยกูบอกให้มึงจะเจริญยังไงวะนะไอ้เฮียมึงก็หนักแผ่นดินเหมือนกูอะปากดีนะไอ้เฮียเนี่ยละคุณ ว้วสาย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 ,ยสายกุ้วหรือกิ่งโอ้โหเอาอะไรมากนกระเป๋าเอ่อสองห้าศูนครับเอาเลยหรอไงพี่พี่อยู่ไหนครับพี่อยู่เอาเพื่อเอา,เอาข้าวให้มาก่อนทำไมเอาอะไร เรจะเอาข้าวอ่ะพี่มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมาตรงแถวดอกไม้แดงป่ะอยู่บนบกหรือว่าไงดอกไม้แดงได้ดอกไม้แดงมึงอยู่บนบกหรือในน้ำอยู่บนบกครับผมบอกว่าอีกคนนั้นน่าจะแคสว่ะเขาโอเคนะครับเขาโอเคเนาะหายหนึ่งใช่ครับพี่โหัวใจเลยอยู่เขาโอเคนี่ะไม่ต้องไม่ต้องเป็นเด็กส่งข้าวซะแล้วเรามันบอกว่าหายหนึ่งแคสหนึ่งที่ไปกับสกอตโทนี่อ่ะแคสหนึ่งที่จะหายอยู่แล้วเลยนะโคตรกรรมเลย มึงมาเขาโอเคดิรู้จักอ่ะอุ้ยเฮียรู้เฮียแล้ว้างเนี่ยถอยมือด,ดิบอยมาส่งชีวิตมาไอ้เบืมืดมึงม,มีเฮียแล้วาวาชีวิตอ่ะ หล่อพื้นเหรอ,อครับผมไปตรงไม้พี่ไม้ใช่ไหมไอ้ที่<ช>ที่ตัดไม้เหรอใช่ใช่ใช่พี่เออกำลงังรีบไปแล้วกูจะพังแล้วนึงโอเคครับมุ้นะง,ง,ม,าางมาที่ตัดไม้ดิขี่เชื่อรถโอ้ยเฮียไปไปรถมาจากรถกูไปไปมาที่ตัดไม้ดิอยู่ตรงไหนล่ามันก็อจอดมา้าให้กูขับไหม ก็ที่จัดหมามันก็มาสิหมาไอ้กุยมึงโดดลงไปจากรถกูไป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 ซะไปไอ้เหี้ยไปไอ้เหี้ย,ยแช่ที่มาให้กูก็ไปมาให้กูอีกอเหี้ยจริงๆออกมาออกกูมาแล้วมาที่อะไรกันกูขอตกด้ามมงทไไีได้ปะไวสัตห์ได้ปะจะให้ตบบีบเลย มีกล่องซ่อมไหมเนี่ยมีอะไรนะผู้เชี่ยวอะไรวะหีเฮียนี่ป้ากาบออยสับเชี่ยเียไม่มีเฮียจังหวะคอขาดบาดใจจะเงี้ยงเฮียต่อดีวะจะลบข้าลังหันพกเนื้อกล่องซ่อมอ่ะไม้ยมีก็กูให้มึงพกไง แล้วขอนะจบงานนี้ช่วยเบมเบอร์คนในแก๊งด้วยสัตว์นะไรนะจบงานนี้ช่วยเบมเบอร์คนในแก๊งด้วยเฮียกูขับแก๊ปฟูดเลยที่เราไปทำอะไรวะเอาข้าวให้แม่ง แม่นพ่อมึงดิเมื่อกูสุ้จริงเอาอะไรวะไปดื่ง ตู้ามันวะตู้หามันวะนี่นี่แล้วจีเป็แล้วไปอีกหนึ่งปออะไรเข้าตู้ไปแล้วครับอ๋อแล้วปอบอะไรเบอร์เก้าครับพี่เข้าตู้ไปเมื่อกี้เลยสวยโอ้โห้สี่ เยีเสี่เคสติดเชนอล็อกห้าเรียบร้อยแล้วอะไรนะสนับเพลยวห้าเข้าตู้ไปแล้วรถเพลียวหน่อยมันต่อยแรงหกไปเลยหกสนับเพลยวห้าเข้าตู้ไปแล้วกูได้ยินแล้ว แปดกูไม่ได้ดับเลข้กูจะรู้่ะแปดวะก้าว้วยแล้วกันมึงอีเคปอะไรบงังเข้าไปเล่นแมง<ป>ไอตู้ เอาวะเอาวะเอ้าไม่เป็นเฮี้ยอะไรเฮี้ยทำเฮี้ยก็ไม่ได้เว้ยเข้าไปเอาแม่ในตู้เลยเอาป่ะไอ้เียเอาไปเนี่ยยังไงเนี่ยเอาวะไอ้บังมาดิกูวแทงมึงเข้าไปเอาแม่ในตู้เลยเอาป่ะเอาป่ะโอ้ยเอา ปัญหายกชิบหายกูบอกเลยเพียบปืนแม่งเหลือแค่น็อตอะเอปืนแม่งเหลือแค่น็อตอะกูบอกเลยอย่างยาบใครวะขอสบโพหญิงผมม่วงได้ไหมครับขอร้องชุดเดสสีขาว <ไ>ก็เลยครับกากาเขียว,วจะกากาเขียวจะกากาเขียวครับพี่เสร็จแล้วเหรอแล้วพี่เสร็จแล้วเออเจกากาเขียวครับพี่บางโทรไปหาม,านะนะนะมันดิหกแปดอะหกแปดเจ็ดเก้าแปดอะโทรไปหามันดิอาดิาโทรไปหามาาาันดิไอ้บังอะไรของไง <c oughs> สบใคร <c oughs> สบใคร แก้งไหนแฟนมึงชื่ออะไรชื่ออะไรนะน่าจะไปไปแก,ล,ล,นะแกล้เคสียเฉยมึงเอแล้วบอกเขาแบบนี้อะไรอ่ะแฟนมันแฟนมันแล้วเป็นแฟนมึงไง ล้ว่าเราไปเคลียร์แบงค์นิดไหมเออไปดิเชีย่ยสิเคสไอสัตว์สิบเอ็ดเคสได้บังสิบเอ็ดเลยนะเว้ย รังอดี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 เอาล็อเอาหีดีหีอะไรล่ะเอากบอกครับ ครับผมอ่าามเคลียร์เรื่องแบ็คลิเคืออะไรนะครับงงอ่าต้องต้องถามออยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลพออยู่ไหมครับขอคุณยเด็ดเด็ดไหมเดี๋ยวรอสักครุยจะเดี๋ยวแตพี่เขาคุยเดอดได้ดไหมเขาคุยเดอดได้ดไหมคือเฮียไรวะลูกคือลูกคือสวัสดีครับเสียงคุ้นๆเสียงพี่ลุงเฉินสวัสดีครับได้ไหมคุณหมอขอคุยเด็ดเด็ดไหมโอ้โหสำเนียงสำเนียงฝรั่งัะด้วย ยากสุดยากอ่ะไม่จีไรสักแบบยังไงก็จำได้ว่าเป็นลุงเฉิวงอะไรไม่ดมอะไรเขาวะเนี่ยว่าเป็นเรื่องดาวน์ร่างกามาแล้วเปล่าเนาะอ่าอ่าพอเขาแจ้งว่าให้รออ่ะครับผมเขากำลังตามเคสอยู่อ่ะครับนะครับโอเคครับให้รอแล้วได้ไรครับเฮ้ยฟังไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับให้ฉันรอขอมากไปไหมอ่าครับขอไม่เคยฟังเลยงง ต้นโดนไอ้นี่โดนไปไงพี่โดนแมนริทได้ไงเฮียบังอะไรอ่ะหาเรื่องแน่นเอารถหมอไปทิ้งก็ดีสัตว์โคตรเก๋าเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ยอดว่ะจอดว่ะบิลลาบิลลาแล้วแล้วเป็นไงวะมึงเล็กเข้มไปยังบิลล่าแล้วป่ะแล้วแล้วป่ะยังไงแล้วโดนอยู่วันนีโดนไล่อยู่วันนีผมเจออยู่เราไปช่วยบ้างเราได้ไปช่วยได้บ้างไหมไม่รู้มันไปไหนแล้วมันขับไปทางในสวนสนุกกับทางน้ำอ่ะเออช่างครับซ่อมครับแต่ขาดคนผมไปดูอยู่เมื่อกี้ นแปดอยู่อีกสามข่านี้ครับออ๋คันหลังครับคันหลังแปดแล้วก็อยู่อีกสามอยอยู่อีกสามคนเฮ้ยนี่เสียรถตำรวจไอ้พีมีช่วยดินี่เสียบอกป่ะพี่ช่างขอดูเลยบอกว่าอะไรไปยิงอเลยกระเป๋ายิงผมไม่ได้ปืนมาพี่ผมได้ปุ๊บ่มไปเลยพี่หลวงไม่ได้จับเซตเลยคนนี้ครับช่างขอดูด่วนเลยนะเร็วเร็วเรผมจิ้มละทำไมได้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 กำลังงัดอยู่ช่างไวหน่อยดิ ชนเยอะชนเยอะโอ้โหดูน่าจะไวหน่อยดีอีเลขยุงงึดนืดไม่ต้องรังเลยไม่ต้องรังเลยไอ้แคบแคบแคบฮะไม่เราโปรไอโต้ปะโอ้ยเหี้ยเลยที่แบงค์วงแคบกูไปซะแล้วเรียบร้อยแกกูเลยจะกันเขาช่างช่างเขาฝากซ่อมคัแนนครับคะแนนพอหนุ่มอ๋อไอ้หลงแฝงวะไอ้หลงือ ไปไงมั้งเหรแปดแปดไม่ไม่แต่ว่ามันมันมีอีกสามอ่ะไปช่วยน้องๆมาได้ว่ากู้ไดเอารถไปให้มันเปลี่ยนอยู่ไหนกันหรอั้งถุงอ่างมันปะเอาไหมกู้ว่าชัวๆเลยเอาไปเปลี่ยนกู้ได้ดีกว่าไอ้กซานเขียนว่าตำรวจเข้าสวนสนุกตำรวจเข้าสวนสนุกคือเฮี้ยเหรอมึงมาคนเดียวใช่ไหมึงมาคนเดียวใช่ไหมเออนี่มึงมึงมึงไปนั่งหรือกูขับเองคันเนี้ยให้กอลขับไปนี้เออรออะไรใช่ไหมไอ้เทียบางแค่ส่วนนีวเราไปรับมันสนุกปะติดต๊อดงานดักแช่ดักแช่เอออ่างให้ ตำรวจกำลังเข้าส่วนสะุวกว่ะสิบแคสว่ะไอ่เก้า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 กูไปนับแล้วเมื่อกี้เฮียไอสัตว์งานนี้ตำรวจเนาะไอ้เหี้ยแล้วบวกกับหมอที่โดนที่โดนแบล็กลีเพราะว่ากูไอ้เหี้ยบังเอารถหมอลงน้ำเมาดินะเนี่ยแหละเลยโดนแบล็กลีเพราะเนี่ยแหละกูหลอกหมอมาเพาว่ามีเคสอยู่ในในน้ำแล้วกูก็ชนรถหมอลงไปน้ำอ่ะเขาแค้นจัดเลยอ่ะ ไ้ยหลงใช่ไหมไม่ใช่สัตว์เฮ้ยพวกเราดีวากว่าใช่ป่าวาวะกวาดให้มัน วะน่าจะออกไปแล้วป่ะอะไรบอกว่าเข้าไปอีกแล้วหนึ่งเออไอ้ซันแดงนี่ข้างหลังอะไหนวะข้างหลังเราอะมันเพิ่งปีเขึ้นมาเออเออเออเฮ้ยฮัลโหลว่าไงมังกรข้างหลังทำไมเป็นไรไม่มีรถเหรอไม่มีรถด้ดิไม่เป็นไรอ๋อรอดแล้วใช่ไหมจะรอดแล้วรอดแล้วเข้าตู้ไปแล้วโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่แอ่์โทรหาคนไอ้แก๊งให้เราเอารถมารับเลยพี่เราไปช่วยคนที่มันอุ้มอุ้มอยู่เออไม่ไม่เดี๋ยวไปเปิดตรงนี้ขึ้นมา ไม่มัากรอนาเสร็จแล้วมาก่อนากเสร็จแล้ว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 เออให้มันไปเบิกรถไงฮัลโหลไอ้มังกรมีรถเปล่าไม่มีไม่มีพี่ไม่มีต้องให้คนมารับป่ะดิไม่ไม่เอาเงี้ยดีกว่าไม่ไม่เอาเงี้ดีกว่าเฮียเฮียไปเลยเฮียไปกเลยเดี๋ยวผมไปเองเดี๋ยวผมไปเบิกเองโอเคแดลนฟ้าหนใกล้ๆกล้ไอ้ทอดทอดแหลนฟ้าแล้วมังก่ครับผมก้าวศพไอ้เฮีย up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up